เกี่ยวแล้วจังสิจูบบ่ อย่าลืมเอิ้นได้มื้อจูบนะพี่อ้าย บ้า พอดีละปล่อยขี้เหี่ย เฮ้อ สบายดีทุกคน สบายดีอีกรอบเด้อจ้า เดี๋ยวรอขนข้าวนำตาเงี่ยงก่อนพี่น้อง กระเทินได้มาแล้วซอยเขาก่อน เขาบ่อยากซอยเฮาก็อย่างดอก <laughs> ซอยเขาก่อน ได้มาแล้วก็ได้ มันสิล้มรถไถติพี่อ้ายนี่นะ มิ่นๆ แหละ มันสิบ่ล้มซะบ่ สิเอารถไถเข้า กระเทินเนาะ เฮ้ย ฮ่มใหญ่คักอีหลีอันนี้นะ มาเฮ็ดตูบนอนเฝ้ากองข้าวอยู่นี่เป็นหยังสิ มึงกับกัน ฮ่มคักอีหลีนี่ ไผกินถ้วย โอ้ โอ้ย มะขามน้ำลายกูแตก
เอาไหม
ของแม่เฒ่าก็มีอยู่ หากเห็นส้มน้ำลายแตก เอาน้ำกินใส่กระสอบ คันบ่ตรงนั่นตกเนาะพี่อ้าย กระเทินเนาะ ห้องบ่เกี่ยวไฮ่นี่ออกซะก่อน เออ มันยังมีน้ำ มันคือว่าแหละ ฝนดี เอารถไถลงไปนี่พี่น้อง ขนข้าวแล้วก็เมือ มื้ออื่นพ้อกันใหม่พุ้นเด้อพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นเช้าเข้ามาอีก ประมาณ 4-5 เช้าคือสิแล้วนาท่งนี้พี่น้อง แล้วก็ท่งพุ้นก็ 4-5 เช้า ยามเกี่ยวนะบ่ยากคือยามดำดอกพี่น้อง ได้ปะ โต รถบ่มีเฮือนนี่ก็ง่ายสบายไปอีกแบบพี่น้อง เวลาขนข้าวขนของ เสียวเด้สีเอ้ย กูเสียวใส่เด้ คันน้อยๆหนึ่ง ไปเพิ่นเอาเขาออกมานี่แหละ เกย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  มาหน่อยแม่ เกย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  เสียวเด้ เกยเกยเฮ้ย กูเงี่ยงกูเงี่ยงน้ำมันนะ <laughs> กูเงี่ยงน้ำรถไถประกันเสีย ฮะ
เจ้าเบิ่งบอก
ฮะ
ชอบ
ไผ
ไฟฟ้ามันใต้สองข้างได้
ไผสิ
แต่มันใต้ข้างเดียวได้เฉย
อีหยัง
โอ้ยทางขวาทางมา
อืม
เจ้าว่ามันพร้อมไหน
ริมๆเลยพี่น้องเอ้ยแบบเฮ้ย เหนือ อีสิ เน่าอันนี้ <laughs> มากอกกูสิอีกของดูนะอุ้มกูด้วย <laughs> มาขึ้น <laughs> คือจังได้สิมาอุ้มกูขึ้นนะ70 โลมาแห้งละ มึงว่า
แค่39 โล
มึงอะไร ยังว่ามันคือบ่เอาตัวนี้ขึ้นก่อน
ว่า
อืม อืมสีกันกูเห็ดนะมึงมื้อนี้ ให้กูเห็ดนะเซ่แต่แต๊ดคันกูเห็ดผัด
ก็จะสอนยอกหยอก
เออ ปูได้ไหม เครื่องผ้าก็ครึมๆอยู่ใดพี่น้องจ๋า แต่ว่าสิไล่จะไปจากคลิปนี้ก็ได้ เป็นบางคลิปพี่น้องโทรศัพท์ก็ที่มันไล่นะเนาะ
ก็บ่ไหม้บ่
แต่มันเป็นน้ำเอียงเขาก็บ่ฮู้ฮะ
บ่เมื่อบ่
เมื่อไส เมื่อกับคนเขาซอยมึงซะก่อนเดี๋ยวมาเลย มันบ่ได้มีนะนมนมเนมๆมาจกกูอยู่
พูนเอาตัวนี้ไปพูน
เอาหัวเข่าหรือหัวออกนี่นะพี่อ้าย แนวนี้บ่
เพื่อมาแต่เช้าบ่
อ้าว กูมาแต่เช้ามึงก็บ่ได้เงินตัวกูไปเอาเงินหากะมาเนาะอีอันนี้ สิท่าเบิ่งรถพญาเงียงอัน รถพญาเงียงค่าให้นะมื้อนี้นะ ชึบ
แล้ววะ
โอ้
วะแล้ววะ เอาเงินมาให้ ว้าวว้าวก็ได้ นะ
มันก็สิหนักแน่ได้ผู้ มันก็สิหนักแน่ได้เพราะว่า เกี่ยวเช้านี้ โอ้ย เมื่อยแล้วเด้พี่น้องเอ้ยก็ได้เมื่อยแล้วสั่นวับๆไปแล้วได้ อันนี้โอ้ย FC นะว่าเจ๊แสดงนะไม่เห็นช่วยอะไรเลยเวลางานแล้วก็มีแต่แนวเป็นภาษา พระเสียกเป็นพระเสียกเก็บหน่อยสิ สามารถสิ สูงนั่นน่ะกัน เอาเรียบขั้นตัวนี้มันสูง น่าจะคลองยังบ่ได้เห็ดได้พี่น้อง คือดำหน้าและไปซอยไว้เนาะน่าจะคลองเราบ่ได้ดำ ไม่จะจ้าง เงี้ยว เงี้ยวเลยสิ
พลาดอยู่
เงี้ยว
พลาดเพราะเจ้าเองนั่นแหละ
โอ้ย กูเมื่อยละกัน มักยอดมาใช่สิ เอิ้นมันมาค้นเข่าซอยนี่ โอ้ยเมื่อย ถึงยามนามาถึงยามทำงานมีแต่แนวเป็นมาสั่นเออภาษีเป็นภาษีเก็บภาษีไปหาหมอภาษีอยากเสียเงินโอ้ยมันไปเฉยเลยสิ มันบ่แหว่ซ้ำ เฮ้ย เมื่อยแต่วะ เมื่อยหายใจแบบแต่วะ คนขืน อีอัน โอ้ยตื่นเด้นึกว่างู โอ้ยไปซ้ำ ไม่ค้นก็ด้วยพี่น้องปิดคลิปซะก่อนจังสิไป ต่อตอนเขาออกจากไหหน้าออกจากขั้นน้องนะพี่น้อง เฮ้ย เมื่อย ใจสิขาด โอ้ยเมื่อยตอนได้ไปแห่งมาหาญาติไปแห่งใจสั่นบาดนี้ อุตส่าห์ว่าว่างโทรศัพท์แล้วสิค้นเขาน้ำเขาก็มาสั่น โลดงูรวยๆพี่น้องเอ้ย
ใครแต่ โทรศัพท์ใครแต่บอล
ห่วย
ทงไว้
ใครแล้วว่าโทรศัพท์ยังอยู่ในธงก็สั่นแต่พอแห้งจะสิตกใส่ แล่นดินตายพี่น้องเอ้ยจะเป็นสั่นงู
คุณเจ้า
รวยรวยอยู่
เฮาเจ้าก็คือกับเฮาเนาะ
โอ้
ไม่ใช่งูหรอกไม่ได้นะครับ
ใจหายอีสิ มากันมันหัวควัน <laughs> กันมันหัวควันกู โอ้
เมื่อเช้า
ฮะ
เมื่อคนเขาอีซุยคือกันแล้ว ก็มีอัน ก็มีอีติ้งก็มีอีผ้าเฮา
อืม
อะไรนั่ง นี่เสียงกัน มันก็มาแต่มาลอยมาเลยดิ
ฮะ ฮะ
มันโทษตีนมาโป๊ะโต๊ะโป๊ะ
<laughs> อยู่นี่ใกล้ๆเลยพี่น้องเกือบเหยียบมันแบบนี้แล้วไปแบบนี้เลยเนี่ย รวยรวยได้จังหวะมา อุ้ยจังมาตายแต่ทางใด ตัวสัมปตีนนี่แหละพี่น้องตัวบักใหญ่หนึ่ง อ้าว มันจะเอาลงพุ่นติ หรือจังใด มันไปได้บ่นะฮะสิ
ไม่ได้แล้วมัน
ให้มันจะอวยขึ้นพี่บ่ รถไฟหนึ่งพี่น้องพอดีเนาะ หาให้โอ้ยบ่อยากเห็นคนสิตกคันเทนาเอ้ยคนสิตกรถ มันไปได้ตินะฮะน่ะ เห็นงูหรือใจสั่นมือสั่นบาดเนี่ยโอ้ยย่านเด้ ใจจนหายหมด ฮะก้อย เงา ข้าวเที่ยงบ่ทันกินพี่น้อง 2 โมงแล้วมั้งปานนี้ 2 โมงกว่าพี่น้อง ข้าวเที่ยงบ่ทันกิน แต่พอตั้งเมื่อย เหงา มื้ออื่นมาสี่ แล้วว่าอยู่ดอก คันน้องพี่น้อง รถหนึ่งพอดีหาให้เนาะพี่น้อง เอามาอย่างโกโก้เลยพี่น้องเอ้ย สบายไปอีกแบบ ตอนอย่างเงี้ยก็สิขับรถไถเมือก่อน คนมา เอา เอา
ว่าวันนี้เราซื้อหมา
โอ้ย ปลามาหันแหละ ไผสิเอาเด้ มีไผเอาดอก
สอง
เอาตังค์กันยัดใช่นะ กระสอบนะ
อย่างเขาหลักสิปลาก็ได้
เอาตังค์นะ
<laughs> นั่งอยู่คนละสน <laughs> สูบยาคนทวนๆ พี่น้อง ทีมงานเจหนวดสองชีวิตผู้นั่งอยู่คนละสนและสูบยา สิขึ้นผู้บ่นี่กัน
พูดแหละ
เออ กูลืมเนาะว่าออกไปนี่บ่ได้ ขึ้นโค้งน้องชิโน่ผู้พี่น้องผู้ ขึ้นผู้ ขึ้นผู้ ขึ้นพูน อ๋อ ทิ้ง
คันน้องมันเกี่ยวนั่นน่ะ
คันแม่นว่ามันไฮ่นาบ่มีน้ำยังว่าเนาะ เฮาเกี่ยวเอาทางรถเนาะ ไอ้พันไฮ่นามีน้ำวาย ไปพี่น้องเก็บภาพมาเพียงส่ำนี้
คันน้องกับคันน้องมันเกี่ยว ถ้าคนคันน้องมันไป มันเกี่ยวแต่นั่นนี่น้อยเดียวนึงนะ
ป้านบ่ได้บ่
โอ้
ดีกว่าคุณสิสู้สิโง่บ่จ๊ะ คือว่าแหละ
ป้านแต่ขอโทษ
บ่ นี่บ่กัน มื้ออื่นสู้ก็เกี่ยว เกี่ยวอยู่พุ้นน่ะ เกี่ยวหนทางรถ
อันนั้นมันเกี่ยวเนี่ยฮะ
อ่ะ
ในบ้านน่ะ มันเกี่ยวทั้งลุ่ม
โค้งไกลได้พี่น้อง พุ้น ขึ้นน้องซิโน่พุ้น
คันมันน่ะ